ใจ ต่อให้เหงาตายก็ยอม
ขอเสียงให้คนเหงาอย่างไบรท์หน่อยครับผม
ใครจะมองว่าฉันดูงมงายที่ฉันยังปักใจ และยืนอยู่ตรงที่เดิมแม้มันเป็นเพียงอดีตที่ไม่มีวันหวนคืนแต่จะทำยังไงในเมื่อใจยังไม่ลืมเธอ ลองฉันลองเปิดใจ หวังเพียงให้ใครสักคนเข้ามา แล้วฉันก็พอ ว่าอยู่คนเดียวเสียดีกว่าแต่ต้องมีใครเข้ามาแทนที่เธอ อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดายแม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึง เธอและคิดถึงเพียงแต่เธอ แค่เพียงเท่านี้ก็สุขใจ ขอดูก้อนใจสวยๆหน่อยได้ไหมฮะ ยกสูงสูง
บ้าน
อยู่เป็นคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดายแม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึง เธอและคิดถึงเพียงแต่เธอ แค่เพียงเท่านี้ที่ฉันขอเพียงเท่านี้ แม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึง เธอ และคิดถึงเพียงแต่เธอแค่เพียงเท่านี้ก็สุขใจ ต่อให้เหงาตายก็ยอม
ยอมจริงเหรอ
อยู่เพื่อคิดถึงเธอ
คิดถึงใครวะ
อยู่อย่างคน เหงา เหงา เราขาดกัน
เฮ้ยอินไปเปล่าวะ
เฮ้ยจะดึงมันจะดึงหน่วงทำไมเนี่ยฮะ
เอาเหรอ ก็รอนายอยู่เนี่ย เหงาแล้วค้างไปเลย
ผมจะลงเหงาที่สองพี่ก็ดึงยาวอยู่ได้
พี่ก็รออยู่เหงา ไม่ร้องสักที เอาเหงาไปไม่เป็นไรแต่วันนี้อยากจะบอกว่าเหงาแค่คนเดียวแต่วันนี้มีทุกคนมา
เออ นะ ใช่ไม่เหงาแล้ว
ไม่เหงาแล้ว
ใช่
ใช่ไหม มีตัวแทนแถวนี้ลองเลือกดู
โอ้ผมเลือกทุกคนฮะตรงนี้ พี่ตีอะพี่ตี
ปากหวานจริงเลยของพี่เนี่ย6 ปีแล้วน้อง อยากจะให้3 คำเหนียวแน่นหนึบ
อะไรเหนียวพี่
ฮะ
อะไรเหนียว
เหนียว เหนียวแน่นเนี่ยเหนียวแน่น
เหนียวแน่น
6 ปีแล้วนะน้อง
ตึงตึงด้วย
ตึงบอกไม่รู้เหมือนกัน
นะ
สุดยอดเลยนี่พี่ไม่เท่าไหร่พี่ตุ้ยนี่สิ
เออ
โอ้โห ครับผม
ของมึงอะเหนียวแน่นเนี่ยของกูเหนียวเคี้ยวง่าย
เปื่อยบ้า กินลูกชิ้นเนื้อเปื่อย
เออก็แปลกนะโดนว่าเรายิ้มหัวเราะ
เขารักเขาแซวแบบรักกัน
อ่า เข้าใจเข้าใจ
รักหยอกหยอกเวลาเขาแซวเขาแซวอย่างนี้แน่ล้อเล่งนะล้อเล่ง ล้อเล่งนะ
คืออะไรเนี่ยคืออะไร
ฮะ
คืออะไร
พยุง
พยุงอ๋อ
เขาเรียกจังหวะพยุง
พยุงอย่างนี้ไม่ไหวนะพี่
เหรอ
เออปวดหัววันนี้ในตาลายเลยเนี่ย
อย่าเพิ่งไปทำอย่าเพิ่งไปทำเขาเรียกว่าต้องใช้ประสบการณ์
อ่า อ๋อ
นะอ่ะเรามาฟังศิลปินท่านต่อไปดีกว่านะครับ
โอเค อ่าครับผม
นะฮะ
เขามากับเพลงสากลฮะ
โอ้โหคนนี้นี่อยากจะบอกว่าตอนอยู่ในบ้าน AF นี่จี๊ดจ๊าดจัดจ้านจะแวะจะแวะมากๆ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ผมเห็นเขาร้องเพลงแล้วก็ฟินมาก
อ๋อผมไม่ได้ดูไงตอนนั้น
จริงเหรอทำอะไรอยู่อ่ะ
ใช่ ที่บ้านไม่มีทรูฮะ ติดแต่เคเบิลฮะแต่ว่า
อ๋อโอเคโอเคแต่ตอนนี้ติดแล้ว
เออ ติดแล้วใช่
โอเคเพราะฉะนั้นต้องดูเขาคนนี้นะ
ครับผม
ขอเสียงดังกับต้นครับผม